การอ่านวันที่ในภาษาญี่ปุ่น การอ่านวันที่ในภาษาญี่ปุ่นจะมีหลักการอ่านที่ไม่เหมือนกับการอ่านตัวเลขทั่วไป โดยจะมีข้อแตกต่างในการอ่านดังนี้คือ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบจะเปลี่ยนรูปแบบของการออกเสียง และวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดจะเติมคำว่านิจิต่อท้ายตัวเลข ยกเว้นวันที่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการออกเสียงอีกเช่นกัน โดยแต่ละวันจะอ่านออกเสียงยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ วันที่หนึ่ง อ่านว่า
ついたち。
วันที่สอง อ่านว่า
ふつか。
วันที่สาม อ่านว่า
みっか。
วันที่สี่ อ่านว่า
よっか。
วันที่ห้า อ่านว่า
いつか。
วันที่หก อ่านว่า
むいか。
วันที่เจ็ด อ่านว่า
なのか。
วันที่แปด อ่านว่า
ようか。
วันที่เก้า อ่านว่า
ここのか。
วันที่สิบ อ่านว่า
とおか。
วันที่สิบเอ็ด อ่านว่า
じゅういちにち。
วันที่สิบสอง อ่านว่า
じゅうににち。
วันที่สิบสาม อ่านว่า
じゅうさんにち。
วันที่สิบสี่ อ่านว่า
じゅうよっか。
วันที่สิบห้า อ่านว่า
じゅうごにち。
วันที่สิบหก อ่านว่า
じゅうろくにち。
วันที่สิบเจ็ด อ่านว่า
じゅうしちにち。
วันที่สิบแปด อ่านว่า
じゅうはちにち。
วันที่สิบเก้า อ่านว่า
じゅうくにち。
วันที่ ยี่สิบ อ่านว่า
はつか。
วันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่านว่า
にじゅういちにち。
วันที่ ยี่สิบสอง อ่านว่า
にじゅうににち。
วันที่ ยี่สิบสาม อ่านว่า
にじゅうさんにち。
วันที่ ยี่สิบสี่ อ่านว่า
にじゅうよっか。
วันที่ ยี่สิบห้า อ่านว่า
にじゅうごにち。
วันที่ ยี่สิบหก อ่านว่า
にじゅうろくにち。
วันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่านว่า
にじゅうしちにち。
วันที่ ยี่สิบแปด อ่านว่า
にじゅうはちにち。
วันที่ ยี่สิบเก้า อ่านว่า
にじゅうくにち。
วันที่ สามสิบ อ่านว่า
さんじゅうにち。
วันที่ สามสิบเอ็ด อ่านว่า
さんじゅういちにち。
คำศัพท์เกี่ยวกับวัน วันนี้
今日。
วันก่อน
先日。
พรุ่งนี้
明日。
เมื่อวานนี้
昨日。
เมื่อวานซืน
おととい。
วันมะรืน
あさって。
ทุกวัน
毎日。
วันที่เท่าไหร่
何日。
ขอบคุณมากครับ ที่รับชมคลิปของเราจนจบ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นึกถึงสาหร่ายญี่ปุ่น นึกถึง gozaimasu สวัสดีครับ